อาหารเที่ยงอ่อมซี่โครงใส่มะเขือค่ะทุกคน ลองดูหอมหอมกรุ่นกรุ่นนะคะทุกคน ใบมะกรูดลงไปนะทุกคน แกงอ่อมซี่โครงของเราวันนี้นะคะ แล้วก็ เครื่องแกงที่เราตำไป ใส่ข้าวเบือด้วย ใส่ข้าวเบือเรียบร้อย เปิดไฟคั่วให้สุกเลยบัดนี้ คั่วให้หอมๆ แล้วเรา ค่อยเติมน้ำเติมผัก อันนี้ปลาร้า สอง แม่แอนใส่3ช้อนโต๊ะค่ะทุกคน แล้วก็ คั่วก่อนเนาะเดี๋ยวมันจะติดเพราะว่ามันจะเป็น ติดก้นแบบนี้ คือสิเปื่อยแล้วค่ะบัดนี้ เปื่อยแล้ว ใส่มะเขือที่เตรียมไว้เลย อ่อมใส่มะเขือนะคะ ผักของเราวันนี้เนาะ แล้วก็ปิดฝาไว้รอมันสุกค่ะ มาดูกันมะเขือสุกหรือยังทุกคน แสดงว่า มะเขือใกล้จะสุกแล้ว เริ่มนิ่มแล้ว ชิมดีกว่าเนาะชิมดูค่ะ แซ่บนัวแล้วค่ะพี่น้อง